สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่จะมารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดนะคะ นี่หลายๆคนขอมาค่ะ ว่าให้รีวิวให้หน่อยอยากเห็นนะคะ นี่คือทั้งหมดนะไม่เยอะมากนะคะ ตอนแรกจะไม่รีวิวแต่ใครอยากดูเดี๋ยวจะให้ดูก่อนเลย นี่ค่ะ อันนี้น่าจะใส่สำลีนะคะจำไม่ค่อยได้นะทุกคนไปย้อนดูคลิปเอานะคะ นี่มันจะไม่ค่อยสโลว์ นี่ อันนี้ชอบมาก น่ารักค่ะ อันนี้เป็นไหมดีนะคะ อันนี้เป็นใยสังเคราะห์เนาะ อันนี้ก็ชอบมากอีกหนึ่งอัน แต่ยอดวิวน้อยมากค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าทำไมไม่ชอบกันหรือเปล่า อันนี้ตั้งใจทำมากค่ะ นี่ อันนี้วาดเองด้วยนะ เห็นไหมมันนุ่มมาก น่ารัก แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นสกุชชี่ซองขนมจิ๋ว นี่ค่ะ ก็จะมี4แบบเนาะ อันนี้น่ารักมาก เห็นไหม นี่ อันนี้ก็สโลว์สุดๆเลย เห็นไหม นี่ อันนี้เป็น อันแรกที่ไม่ได้ใช้กระดาษนะคะ แล้วมันออกมาค่อนข้าง work เนาะ นี่ค่ะ อ้าว อันนี้มันแตกไปแล้วเนาะ มันเลยไม่ค่อยเวลาน้องๆคะ มันแตกแบบเนี้ยเยอะนะ มันจะไม่ค่อย slow นะคะ น้องๆพยายามซ่อมมันเนาะ ใช้สกอตเทปปิดค่ะ แบบนี้เลย แค่นี้เองเห็นไหม slow ละ ง่ายมาก อันนี้มังคุด อันนี้ก็ทำเอง เห็นไหม น่ารักนะ นี่ค่ะ อันนี้หลายๆคนชอบมาก เป็นอันแรกๆที่ทำเลยค่ะ เดี๋ยวจะหาซองขนมมาให้อีกนะ ยังมีเยอะนะคะ แต่ยังไม่ทำนี่ อันนี้น่าจะเป็นทิชชู่นะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้น่ารักมาก เป็นดาว อันนี้เป็นอันแรกสกุชชี่อันแรกนะ ที่เป็นสกุชชี่แบบซองขนมนะคะ หลายๆคนชอบมากเลย ดีใจมากๆที่ทุกคนชอบนะ นี่ค่ะ นี่ตะวัน ดูสิ สโลเวอร์ เห็นไหม แล้วก็จะมีอันนี้ เป็นชานมค่ะ อันนี้ใส่ถุงพลาสติกนะคะ อันนี้เป็นใยสังเคราะห์เนาะ แล้วก็อันนี้ทำจากถุงพลาสติกเลย เป็นหน้าอิโมจิแบบนี้นะคะ มีน้องๆทำแล้วแท็กมาน่ารักมากเลยค่ะ เก่งมากๆเลยทุกคน ใครทำแล้วแท็กมาได้เลยนะ จะได้เข้าไปดูค่ะ นี่ อันนี้เป็นถุงสุ่มนะ ใครยังไม่ดูถุงสุ่มไปดูนะคะ นี่ปาร์ตี้หัวใจ แล้วก็ซอง M&M ค่ะ นี่อันนี้แล้วก็วาดเอง เห็นไหม นี่ค่ะ อันนี้เหมือนกันนะคะ ขอแกะอันเดียว แล้วก็อันนี้จะเป็นกระดาษค่ะ นี่ อันนี้ใช้กาวนะ สำหรับคนไม่มีสกอตเทปให้แนะนำทำมาแบบนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้สอนเลยเนาะ เดี๋ยวจะลงคลิปเต็มให้นะคะ ช่วงนี้ตัดต่อไม่ทันเลย อันนี้อีก โอ้ย จะลืมอันนี้ไม่ได้ น่ารักมาก อันนี้ชอบมากๆเลยทุกคน ตั้งใจทำมากเลยค่ะ จะเป็นไอติมเหมือนไหม ทุกคนว่าเหมือนไหมคะ นี่ ไอติมผีเสื้อ นี่ค่ะ แบบนี้ชอบมาก ใครอยากดูคลิปอะไรตามไปดูนะคะ ในช่อง YouTube ก็ได้ ใน TikTok ก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะ เราเจอกันค่ะ บ๊ายบาย